สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ตอบรับคำเชิญนะครับซิโก้ปาร์คฮังซอเดินเข้ามาชมเกมฮองอัญญาลายปะทะนำดิมปาร์คฮังซอกุนซือทีมเวียดนามนะครับได้เดินทางมาชมเกมฮองอัญญาลายเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนำดินพร้อมก่อนหน้านี้นะครับได้รับประทานอาหารร่วมกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตามคำเชิญจากการรายงานของสื่อเวียดนามเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจากที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับกุนซือของอัญญาลายได้พูดคุยกับปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามได้มาชมเกมที่สนาม แล้วก็มีการรายงานจากสื่อเวียดนามว่ากุนซือทีมชาติเวียดนามเนี่ยได้พบกับซิโก้ก่อนที่จะรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็ออกเดินทางมายังสนามแข่งขัน โดยคำเชิญดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ซิโก้พาฮองอัญญาลายเนี่ยบุกเอาชนะ SSB ดานัง 2-0 โดยหลังจบเกมนะครับปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามเนี่ยเดินลงมาที่สนามเพื่อแสดงความยินดีกับซิโก้ในเกมนั้นด้วยหลังจากทัพฮองอัญญาลายนะครับได้เดินทางกลับไปยังที่จังหวัดยะลายแล้วก็ซิโก้ได้พบกับปาร์คฮังซออีกครั้งหนึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการสนทนากับกุนซือทีมชาติเวียดนามพร้อมกับโพสต์ข้อความลงบนโลกโซเชียลนะครับว่าเชิญมาชมเกมที่สนาม ได้ตลอดเวลาครับ สำหรับข่าวต่อไปครับธนวัฒน์ติดช้างศึกนะครับมีการประกาศรายชื่อ17 นักเตะนะครับเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเตรียมคัดบอลโลก อากิระนิชิโนะนะครับประกาศรายชื่อ17 เพื่อเรียกเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G รอบ 2 นะครับใน 3 นัดสำคัญที่ประเทศ UAE ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อากิระนิชิโนะนะครับได้กล่าวว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชี้แจงให้ทราบถึงขั้นตอนในการประกาศครั้งนี้ผมต้องขอให้นักเตะทุกคนได้เห็นว่าได้รับการติดตามวิเคราะห์และพิจารณาโดยผมแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชในผลงานการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก FA ครับการเรียกตัวอุ่นเครื่องกับทีมชาติกับสโมสรและก็ทีมออลสตาร์ที่ผ่านมาซึ่งเรามีการฝึกซ้อมและคัดเลือกจากแคมป์ในประเทศก่อนจะมีรายชื่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อเดินทางไปที่ UAE มันคือการสร้างความเชื่อมั่นและเคารพซึ่งกันและกันระหว่างผมและก็ตัวนักฟุตบอลเองว่าการรักษาร่างกายระเบียบวินัยการมีผลงานที่ดีในสนามจะได้รับการเรียกตัวเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ให้กับทีมชาติไทย มีนักเตะหน้าใหม่หลายรายนะครับที่ผมเชื่อมั่นว่าจะเข้ามาเติมความแข็งแกร่งเพราะทุกคนมีความพร้อมและมีความสามารถหากได้มีการทบทวนเทคนิคแล้วก็มีเวลาในการฝึกซ้อมที่เหมาะสม ครั้งนี้นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่า AFC เนี่ยได้มีการวางโปรแกรมแข่งขัน3นัดต่อเนื่องในช่วง FIFA Day ซึ่งจะทำให้สามารถเรียกนักเตะฟุตบอลตามระเบียบของ FIFA และผมเองเชื่อว่า ทุกชาติในทวีปเอเชียนะครับจะนำทัพ ฟุตบอลที่ดีที่สุดเข้าสู่การแข่งขันรวมถึงทีมชาติไทยเองก็เช่นเดียวกัน เราจะต้องมีการวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อให้การเดินทางไปประเทศ UAE ครั้งนี้ประสบความสำเร็จ เราจำเป็นจะต้องมีขนาดทีมและก็นักกีฬาที่เหมาะสม เพื่อรองรับโปรแกรมการแข่งขัน และก็ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกลับมา ต้องขอความร่วมมือและขอบคุณทุกสโมสรอีกครั้งหนึ่ง ขอกำลังใจให้แฟนบอลชาวไทยสำหรับการแข่งขันสำคัญนี้ นี่คือสิ่งที่อากิระนิชิโนะได้กล่าวนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับ BG พร้อมหนุนโค้ชโอ่งอบรมโค้ชจนจบ Pro License BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับตอบแทนผลงานโค้ชโอ่งให้พัฒนาสโมสรในระยะยาว พร้อมส่งอบรมโค้ชจนจบ Pro License สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดเจ้าของแชมป์โตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่ผ่านมา ตอบแทนผลงานโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมได้สร้างความสำเร็จให้กับสโมสร โดยเตรียมส่งเข้าอบรมโค้ชระดับ A License อย่างเต็มเวลา เพื่อจะได้มีเวลาในการเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้ความรู้ความสามารถของเจ้าตัวนั้นมาพัฒนาสโมสรด้านต่างๆ ในอนาคต ได้รวมถึงการพัฒนาด้านทางฟุตบอลของ BG ปทุมยูไนเต็ดให้ก้าวหน้าต่อไป โดยโค้ชโอ่งนะครับเตรียมเข้าอบรมผู้ฝึกสอนหลักสูตร AFC ประจำปี 2564 นะครับของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ซึ่งในข้อตกลงร่วมกันในครั้งนี้ทางสโมสรพร้อมที่จะดูแลโค้ชโอ่งในระยะยาว และก็จะสนับสนุนในการอบรมในครั้งนี้ของโค้ชจนถึงขั้นอบรมใน Pro License อีกต่อไป สำหรับโค้ชโอ่งนะครับได้เข้ารับการคุมทีม BG เนี่ยตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการพาทัพ The Rabbit คว้าไทยลีก 2 และก็เลื่อนชั้นเข้าสู่ไทยลีกได้สำเร็จก่อนที่ต่อมานะครับจะพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้ ถือเป็นการคว้าแชมป์ในลีกสูงสุดของเมืองไทยครั้งแรกของ BG PU และก็สร้างสถิติมากมายให้กับสโมสรอีกด้วยนะจ๊ะ สำหรับข่าวต่อไปครับ ทิติทุมพรนะครับจากขอนแก่น FC เซ็นสัญญาร่วมทีมนครราชสีมามาด้า FC เป็นทีมไปแล้ว นักเตะวัย 21 ปีรายนี้ควบตำแหน่งแบ็คขวา เริ่มเล่นฟุตบอลในโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยา จนสามารถคว้าแชมป์ 16 ปีนะครับภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชศิริศักดิ์ยอดญาติไทย ถูกดึงตัวเข้าต้นสังกัดสโมสร โอสถสภานะครับซึ่งเป็นสโมสรแรกในการเล่นฟุตบอลในวัย 17 ปี หลังจากนั้นนะครับอีก 2 ปีสโมสรโอสถสภายุบเลยถูกดึงตัวไปร่วมทัพสมุทรปราการซิตี้ ในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ก่อนที่ปี 2020 นะครับโค้ชโตยเนี่ยก็มีการปลุกปั้นมาในวัยเด็ก จึงดึงมาร่วมทีมขอนแก่น FC แล้วก็โชว์ฟอร์มเด่นลงสนามไปทั้งหมด 26 นัด ยิงได้ 3 ประตูด้วย สำหรับข่าวต่อไปครับ สามีแห่งชาติติดโควิด ซาลีสปุยนะครับกองกลางลูกครึ่งไทย สวิตเซอร์แลนด์นะครับของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่าเจ้าตัวนั้นติดโควิดแล้วนะจ๊ะ ซาลีสปุยนะครับกองกลางลูกครึ่งไทย สวิตเซอร์แลนด์ของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC มีการโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมของเจ้าตัวว่าตัวเองนั้นมีการติดโควิด -19 พร้อมระบุว่าผมได้รับแจ้งเมื่อวันที่ 6 เมษายนว่าเพื่อนที่ผมไปพบมีผลตรวจโควิด -19 เป็นบวกจึงรีบไปโรงพยาบาลสุขุมวิทเพื่อรับการตรวจในวันเดียวกันแล้วก็ผลที่ออกมานะครับเป็นบวกเมื่อไม่มีอาการใดๆผมได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลให้ทำการกักตัวที่บ้านจนกว่าจะได้คำแนะนำอื่นๆจากโรงพยาบาลและผมก็มีการกักตัวเองตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนถึงวันที่ 9 เมษายนก่อนที่ผมจะถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลและก็รักษาตัวจนถึงตรงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงนะครับ สำหรับซับปุ๋ยนะครับถือเป็นนักเตะไทยรายแรกนะครับที่ติดโควิด -19 อย่างไรก็ดีการท่าเรือ FC ต้นสังกัดได้ออกมาแถลงแล้วว่าหลังจากที่สโมสรได้จบการแข่งขันแมตช์สุดท้ายในวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาก็ได้ปล่อยให้นักกีฬาทีมงานสตาฟโค้ชได้พักโดยไม่มีการฝึกซ้อมใดๆที่จะกลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งคือเดือนพฤษภาคมที่ถึงนี้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของโควิด -19 ที่กำลังรุนแรงด้วยทั้งนี้สโมสรได้รับแจ้งจากซับปุยนะครับนักกีฬาของสโมสรว่าขณะนี้กำลังรักษาตัวการติดเชื้อโควิด -19 ไม่มีการรุนแรงแต่อย่างใดได้รับการดูแลจากกระบวนการทางการแพทย์อย่างดีที่สุดพร้อมกันนี้นะครับประธานสโมสรได้กำชับให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดด้วยยังไงก็ให้หายเร็วนะครับซับปุยครับกลับมาสร้างผลงานให้กับพวกเราได้ดูอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ